สวัสดีค่ะ วันนี้กิจวัตรประจำวันของเรานะคะ ก็คือดื่มน้ำมะนาวใส่ขิงยามเช้าๆนะคะ วันนี้เราก็ได้เตรียมอุปกรณ์วัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะคะ มีขิงนะคะ เราก็เอาขิงใส่ลงไปในน้ำร้อนเลยค่ะ เราเตรียมน้ำร้อนมาครึ่งแก้วนะคะ ชงดื่มเหมือนชาเลย ใส่ขิงลงไปในน้ำร้อนนะคะ แล้วก็คนนะคะ ก็จะมีกลิ่นขิงออกมาทำให้เราได้กลิ่นขิงที่หอมนะคะ เราคนทิ้งสักพักหนึ่งค่ะ ให้กลิ่นขิงเราอยู่ในน้ำร้อน เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำอุณหภูมิห้องมาเติมให้มันเป็นน้ำอุ่น ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็บีบมะนาวใส่ลงไป ใส่ทั้งเปลือกเลย ใส่ลงไป มะนาวก็ใช้ไปเลยหนึ่งลูก ตามด้วยเกลือ เกลืออีกนิดหน่อย คนให้เข้ากัน และขั้นตอนสุดท้ายใส่น้ำผึ้ง เช้าๆค่ะ นี่คือตื่นมาเช้าๆต้องมาชงดื่มแบบนี้ทุกเช้านะคะ ตื่นเช้ามาดื่มเลย วันละหนึ่งแก้ว จะทำให้ร่างกายเรามีภูมิต้านทานที่แข็งแรง ปกติดื่มอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ดื่มทุกเช้าตั้งแต่ยังไม่เป็นโควิดก็จะดื่มอย่างนี้ค่ะตลอด แต่เป็นช่วงโควิดมาเนี่ยเขาบอกว่า น้ำขิงมีประโยชน์เข้าทางเราเลย เราก็มีวัตถุอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆทำดื่มกันนะคะ เช้าๆแบบนี้ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย ดื่มให้หมดแก้วเลยนะคะ ค่อยๆจิบไปเรื่อยๆ เช้าๆดื่มน้ำเข้าร่างกายจะดีที่สุดค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ